สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ชาแนลอีกครั้ง คลิปนี้เราไปดูต้นไม้ยักษ์กันนะครับ ต้นเซียง ต้นไม้ยักษ์บ้านสนำ ป่าหมากล้านต้นมนต์เสน่ห์ชุมชนมรดกแห่งแผ่นดิน อยู่ในพื้นที่ป่าหมากขนาดสองไร่สองงานแปดสิบห้าตารางวา ของนางจีนและนายเฮียงชาวป่า เป็นไม้เนื้ออ่อนมีภูพรไว้ค้ำยันลำต้นให้คงอยู่ มีอายุประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปี ถ้าวัดเส้นรอบวงแนบตามภูพรที่ยื่นออกมา จะได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตร แต่ถ้าใช้คนกลางแขนโอบจะได้ประมาณ สี่สิบ คน เป็นต้นไม้ใหญ่ยืนต้นท่ามกลางป่าหมาก ชาวบ้านเรียกว่าป่าหมากล้านต้น และอยู่ท่ามกลางป่าสมุนไพรของชุมชน ในอดีตถือเป็นศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณของชุมชน ใหญ่จริงนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน นักเขียนตัวอักษร มังกรศิลป์ชาแนล สวัสดีครับ